ซีเอ็ด ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี จัดงานเสวนาภายใต้โครงการ ห้าสิบ พัท Inspirers เปิดเวทีแห่งการแบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ และสร้างแรงบันดาลใจ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบสาม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายใต้แนวคิด Good Books Make Good Friends ห้าสิบ ปี ซีเอ็ด ส่งต่อแรงบันดาลใจ ก้าวไปด้วยกัน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทั้งนักเขียน นักวิชาการ คนดังระดับประเทศและเพื่อนสำนักพิมพ์จากทุกค่าย มาส่งต่อความรู้และแรงบันดาลใจในด้านสุขภาพ การเงิน วรรณกรรม และการอ่าน
Good Book Make Good Friends เนี่ยเราอยากจะพูดถึงการรวมตัวกันความสามัคคีกันความสนุกของคนในวงการหนังสือครับไม่ว่าจะเป็นคนทำหนังสือนักเขียนคนขายหนังสือจนถึงนักอ่านเนี่ยอยากให้รู้สึกว่าประสบการณ์ผ่านหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆปีนี้เนี่ยเราอยากนำเสนอธีมต่างๆแล้วก็เป็นการขึ้นเวทีแบบกลุ่มนักเขียนขึ้นไปเป็นเป็นกลุ่มเลยครับมีการพูดคุยกับเรียกว่าคนในวงการหนังสือนักอ่านหรือแม้กระทั่งตัวอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยอยากให้จอยความสนุกสนานด้วยกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน move ที่เราอยากจะอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ครับให้กับคนไทยครับ
เวทีถอดเสื้อกาวมาจับปากกา เสวนาสุดประทับใจ รวม ห้า แพทย์ Inspirers ระดับต้นๆของประเทศ มาสร้างแรงบันดาลใจในด้านการเขียนและการดูแลสุขภาพ งานเสวนาครั้งนี้ไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาดูแลสุขภาพของตนเอง ผ่านองค์ความรู้ที่ถูกต้อง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมอหรือนักวิชาการหันมาส่งต่อความรู้ที่ถูกต้อง ผ่านงานเขียนมากขึ้นอีกด้วย ใช้เงินเป็นเห็นอนาคต เวทีเสวนาที่เสิร์ฟความรู้เรื่องเงินกับ สาม กูรูไฟแนนซ์ เพื่อแบ่งปันแนวคิด และสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยสามารถบริหารจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านหนังสือที่ สาม แนวจาก สาม กูรูด้านการเงิน เพื่อเปิดมุมมองเกี่ยวกับนิยามของคำว่าใช้เงินเป็น และข้อผิดพลาดทางการเงินที่คนส่วนใหญ่มักเผชิญ พร้อมทั้งแนวทางแก้ไขเพื่ออนาคตทางการเงินที่มั่นคง กิจกรรม ทำไมใจฟูเมื่อดูแมว ตอบโจทย์ทาสแมว ค้นหาความสุขในโลกของการอ่านวรรณกรรม ถือเป็นกิจกรรมที่นำเสนอเรื่องราวสุดน่ารักจากน้องแมวทั้งในชีวิตจริง และผ่านตัวหนังสือที่ให้แง่คิดในการใช้ชีวิตและความสุขในการอ่าน เพื่อแชร์เรื่องราวการอ่านวรรณกรรมแมว และการตกหลุมรักแมวในช่วงต่างๆของชีวิต พร้อมกับประสบการณ์การเลี้ยงแมวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขที่น้องแมวช่วยคลายความเครียด และทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ Gen Alpha คือกลุ่มเด็กที่เติบโตมากับเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ และคุ้นชินกับการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ การจะทำให้พวกเขาหันกลับมาอ่านหนังสือเล่มจึงเป็นเรื่องท้าทาย และเป็นที่มาของการเสวนาที่มีชื่อว่าพาหนังสือกลับสู่อ้อมกอดเด็ก Gen Alpha โดยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญและนักรณรงค์ด้านการอ่าน มาให้แนวคิดและร่วมหาวิธีพาหนังสือสู่เด็ก Gen Alpha เพราะการอ่านเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ และพัฒนาทักษะชีวิต แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป แต่หนังสือเล่มยังคงเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และมีพลังในการสร้างจินตนาการ ซึ่งการปรับรูปแบบหนังสือ การปรับแนวทางการสอนของพ่อแม่และโรงเรียน รวมถึงการบูรณาการหนังสือเข้ากับสื่อดิจิทัล อาจเป็นวิธีที่จะพาหนังสือกลับสู่อ้อมกอดเด็ก Gen Alpha การเปิดเวทีเสวนาครั้งนี้ ตอกย้ำพันธกิจของ ซีเอ็ด ในการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งการอ่านและการเรียนรู้ ดังที่เคยเป็นภารกิจสำคัญของ ซีเอ็ด ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา และจะยังคงดำเนินต่อไป เพราะเรามุ่งมั่นที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจก้าวไปด้วยกัน